แล้ววันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางจากสวิตเซอร์แลนด์กลับมาถึงไทยแล้วนะคะทันทีที่เดินทางมาถึงก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องนี้นะคะเพราะว่านายกรัฐมนตรีก็ติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดมีความเป็นห่วงโดยเฉพาะครอบครัวที่มีความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยพูดถึงการเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตว่า จากนี้ไปเนี่ยต้องไปดูเรื่องผู้เสียชีวิตที่ต้องได้รับการเยียวยาอย่างถูกต้องการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเพื่อจะคืนร่างให้ญาติพี่น้องนำไปประกอบพิธีโดยเร็วที่สุดค่ะแน่นอนว่าระยะยาวที่จะต้องไปดูต้องไปแก้ไขก็คือข้อกฎหมายที่จะต้องดูแลให้ดีเพราะมีสถานประกอบการเหล่านี้อยู่จำนวนมากซึ่งเข้าใจว่าพอเป็นสถานประกอบการเนี่ยไม่ได้อยู่ในการกำกับดูแลของกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนื่องจากเป็นขนาดเล็กนะคะ หลังจากนี้เนี่ยจะต้องไปพูดคุยกับทางกระทรวงอุตสาหกรรมอาจจะต้องจำกัดประเภทธุรกิจและสินค้ารวมไปถึงแม้จะไม่เข้าข่ายเป็นโรงงานแม้จะเป็นสถานประกอบการเป็นไซส์เล็กๆแบบนี้เนี่ย
ครับ
แต่ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นความเสียหายสูงมีความเสี่ยงที่จะเกิดความรุนแรงแบบนี้เนี่ยก็คงจะต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดมากขึ้นค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสลดใจเพราะจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาหนหนึ่งแล้วนะครับก็ต้องไป ตอนนี้ก็ต้องเอาเรื่องของว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยต้องได้รับการเยียวยาที่ถูกต้องนะครับในการพิสูจน์อัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตเองแล้วก็ คืนศพให้กับญาติพี่น้องนะครับปัจจุบันนี้เข้าใจว่าพิสูจน์ได้ประมาณสิบห้ารายนะครับแล้วก็ทยอยคืนไปเรื่องเรื่องระยะสั้นของเป็นเรื่องนี้ก่อนนะครับส่วนเรื่องที่ต้องไป แก้ไขเรื่องกฎหมายหรือไปดูแลให้ดีๆเรื่องนี้อาจจะมีโรงงานพวกนี้อยู่เยอะนะครับก็ต้องสั่งงานที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดการเรื่องนี้ให้ดี
มาตรฐานของโรงงานตอนนี้ของบ้านเราเนี่ยมีการกำกับดูแลหรือว่าจำกัด
ก็หวังว่าคงมีการกำกับดูแลที่ดีที่ถูกต้องนะครับแต่เข้าใจว่าโรงงานพลุอันนี้เนี่ยไม่ได้ถูกโรงงานอุตสาหกรรมกำกับดูแลเพราะมีขนาดที่เล็กกว่าปกตินะครับก็ต้องไปดูว่าจดกฎหมายตรงไหนที่จะมาให้พี่น้องประชาชนมั่นใจในเรื่องของ Public Safety ให้ได้นะครับ
ท่านนายกคะควรจะให้โรงงานผลิตพลุเนี่ยค่ะ อยู่ในความควบคุมของโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเพราะว่ามันก็เกิด อุบัติเหตุแบบนี้บ่อยแล้วก็มาตรฐานในการดูแลความปลอดภัยก็ไม่ได้เทียบเท่ากับ
มันมีกฎที่ต้องถูกควบคุมดูแลโดยโรงงานกระทรวงอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่ท่านถามมาเนี่ยมันเอ๊ะทำไมนี่มันถึงหลุดออกไปผมก็เรียนไปแล้วว่าขนาดมันเล็กนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าจริงๆแล้วมีการขยายหรือเปล่า ว่าขนาดมันขนาดนี้แต่ว่าเป็นโรงงานที่มีความอันตรายอาจต้องถูกควบคุมให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นอาจจะต้องกับ จำกัดประเภทธุรกิจหรือว่าสินค้าว่าอันไหนถ้าเกิดถึงแม้จะไซส์ไม่ใหญ่ แต่ว่าถ้าเกิดมีความมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยความหายนะสูงเนี่ยก็อาจจะต้องถูกในให้ดูแลให้ให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากำกับดูแลให้มากยิ่งขึ้นครับ